โต๊ะพายุเข่าประเทศลาวอีกแล้วสบายดีปาลูกสบายดีสุขูสุวคนปาลูกูตาคุณยายประตูไป่นตัวสบายดีเด้อเปิดกล้องมากกจื้นใส้นํำพ้นหลดตกไไปตลอดตกเมืดมือ้อ ฝนตกฝนตกฝนตกบรรยากาศนอนกินนมดีดีมีบุญวะมีบุญวะ,ะนอนกินนมดีดีบรรยากาศก็ได้ยแสบบ่ะแสบบ่ะกินนมน้ำแสบบ่ะแซบปะ่ะ เซบ,บาเซบ,บาหากระทรงนำแล้วจ้าเพื่อแล้วจนสวยพี่น้องเลยเพื่อแล้วนี่จนสวยจนสิบเอ็ดโมงจากสิติออกย่ำไดแบบนี้ เพราะว่ามือนี่นะส่งลายแน่ยพอเมลิงสิไปตลาดนัดมันคานก็ได้ขึ้นฟ้าขึ้นฝนมาเลยโอ้ยมีอุปสรรคทุกมือเนาะกับฝนนี่ส่งลายไปเอ๊มอยู่เลยเพราะว่าใส่ในโลนะใส่หน่อยยันมันเพื่อนเหี่ยวมืดใส่เต็มค่ะไปหอดจังสีทองออกแล้วก็ทาเท้าแม่มาเลยก็จังสิไป และแม่ยังพาน้องมีบุญไปหยอดยาอยู่เพื่อนันประกาศเมื่อเสาวในหยอดยาเด็กน้อยสีมดบอหน่องพี่น้องมาหนิสีหนำยังเหน่ยสีเหลือมาลุ่นกัน ็นจ so <laughs> ังได้ือมีแต่ห้อยน้ำตาบบดนี้เออมาชีมาชีด่ห้ชองเขมเขมที่ชองกีเขมัวหายเออนเาไปแนวลูกเจ็บบ้างนน่กเพ่นไปคนเหนบริปเาอยู่บริบปวันพุนักหนักเดือนเก้าคนเนคับ เข้มชุดท่ายแกัปะอันยิยาบอได้ไปส่วงนั่นกับวุ้นแต่ไปหาหมออยู่หมกสบายดีดูมาจะฉักยาเ้ยวบหหายหมอผลแล้วมีบุญนิมบไว้แล้วเมื่อยเลยเด้อลูกบุญคุณยายหเจ็บบเจ็บกินนมนอนตื่นมากะเศ้าแล้วลูกบุญมาฉีดยาช่องเข็มมาในน่ะยุกสีใจ สองขานั่นเด้เย,ยืนอยู่ทางดีๆก็มาตาม่ำเนาะลุงเด็กน้อยชมนี่คือมาทงพี่แะไรไปพี่ป้าเป้ป้าป้ป้าปคลายนำมัดผมปโอ้โหหลบหน้าบอลลินหลบหน้ทนาทางล่งก็กำลังไปเลบค้ายหน้า เรอลงตลาดถูกและไปตลาดบ้านค้านบันดงข้างก็จื้งจืดฝน,นตกเมื่อคืนออ นศิลนาแรง okay. ไปบึ้บบบนย <Yeah. S 1> ิงไปน้ำมาเนี่ยปาทางพี่น้องทางสิลปตลาดโอ้ยิลอดอยู่วันนี้นะเฮ้ยมันชิบว่าข้าต,ตุมอยู่แถวนี้ว่ รถกระล่วงอ๋ถอถรถสิบอมุ่นบ่ขนาด,ดนี้รถเปินรถนักซับรถนักรดมาได้จังได้พี่น้องรด,ดมาได้จังได้ครูทางเกือบอรถปีนบุกบุ่มบุกบุ่ม,มลงมา ไปลิง,งลิงเพลือสีหอดกับพอดี้ซองใบซองแหลนลมาหอดตลาดแล้วพี่น้องมาหอดตลาดแล้วปกาทางน้ำเพื่อสีมาได้บุกบุก,ๆๆกบุกบุญห้างก็เตรียมเครื่องเตรียมคลองแล้วเทคลองเพิ่มโลนี่ไม่ลิงก็แตกไปแก้วนึง ขาดไปเมนู้หนึ่งเลยอยู่พูดแม่ค้ากำลังเริ่มลงมาตอนนี้มีแต่แม่ค้าสาวขายพี่น้องกำลังเกี่ยมกันตึงตังตัง,ตงเกี่ยมเกี่ยมจัดข้องจัดหัน ทั้งบ้านเมลิงกับมาลายอยู่เลยโอ้ลิงลงไปละยอยักษื่ออันลูกชี้ <S <S อยู่มองใดกับบมอมเมะพี่น้องสามเถื่อนย่าอีหล่ะมันถ่ายคลิปมาได้นะเขาจะเปิดเพลงเนี่ยเขาจะเปิดเพลงหรือมันนั่นถ่ายคลิปเนี่ยก็เลยยับเ,เอามาอยู่ทางแบบนี้มาอยู่หน้าทางมีทางหน้า ใครเป็นบอดดัปันใดบอดดัตซัมเดดพอทันเลยมีแต่ว่าเอาเด้อซีเอาเอาอยู่ลิงลิงมวนมาแม,ามานำ <c oughs> วสิถ่ายคลิปกับมุกโพเล่ายไม่เพิ่นเปิดเพลงนเนาะเพิ่นปิดเพลงเพลงเมื่อจันคร์ข้อเถ่ายคนก็นเริ่มมาเมื่อนี้ ขา,ายลายไายมันขายจำขายลายขนาดนิ่งๆว่างเอานอนแดดเริ่มออกอสี่โมงจะเห็นแดดกำลังเมือ่อ่น้องมืดแล้ว6กโมงกว่าแล้วนี่ ยานฮอดเฮือนนีพดอดีมืดคอยมา่อโอ้โอ้โอ้ิอมาหอดมองทางเพื่อนคือเก่าเลยพายลิงลิงถิง่มแขวเท่านี้แหละแมบ่บ่ลิงลิงมืดเลยยังบ้านเยฮอดือนอยู่พี่น้องคำามืดเปิดตายยังบ้านเฮือนนอสซาคคอยเมื่อเดเมื่อไวบ่ได้ ทางมันเป็นคุมทางขนมครบไปสีหอดเฮือนยำหน่อย <c oughs> มาหอดแล้วจนมืดพอดีมืด <c oughs> พอดีมืดตือต้อๆเลยเอาลงเงน้อไข่นะรนะ <c oughs> เรือลายทรงไปลายเป็นเรือลาย <c oughs> แมแต่เอาน้ำแข็งประคบไว้เผื่อมานำทางที่มันหลุดติดเนาะคุณครับคุณคุณครับคุณดักเหม็นไหมครับคุณคุณครับคุณดักเหม็นไหมครับดักเหม็นพุทพอไหมครับคุณคุณเป็นอะไรไหมครับผปิซอยไหมครับเป็นจังไดเป็นจังได ฮะถือแจบสองเข็มเป็นจังไดยังมาหาวดงๆใส่บ่อทำเมิดคือตาห้าก็หอดเฮงอนพี่น้องอยเพื่พอสิได้เงินเพิ่นแต่ละบาทโมเมนต์ง่ายเนาะเพื่อสิได้เงินเพิ่นแต่ละบาทโมเมนต์ง่ายมาหอดแล้วก็มาเอาลูกซรายโรดเครื่องคล้องกับพระทในเมียนมาหอดแล้วก็ไม่ให้อุ้มโรดนีด่นะเป็นงานานี้การน,นี้ก็จอ mà bài hết mấy nhảy um suy khèo cái tuột cái tuột luôn, ừ, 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 này, kênh kênh là... Là này, kênh kênh ừ, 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 ไม่ดีใจแค่ถือเข้มน้ำบริเจ็บล่จใจสิมาเตนโดเตนโดเหรอบริเจ็อบ่ถือเข้มและกลายเป็นโรี่ขยันออกหมัดมากกว่าเอาชนะไปสต่อสอจะรอบสิคนสุ้ายนเต้วยเงดิน้เฮ้ยเียูิ มะข่านอนไปทุกไงดิขไาวนอนไปนี่มอยยาขาวอยู่ตามมาด้วยปรัเศสเจ้าภาพครับนี่มวยยาขาวอยู่ออยและเหยได้จังสีขาวใส่เปื้อนนอนไปตกเก็ดขาวในวันนี้นะคะคุณสวรรค์ค่ะจะพาไปพบกับเรื่องสนุกในวันที่ฝนตกไปติดตามกันเลยค่ะ